ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยขั้นนะครับ ก็เหลืออีกห้าร้อยกว่าขั้น ไป สู้ต่อไป let's go บรรยากาศรอบๆครับ ธรรมชาติมากครับ บรรยากาศ จะเดินไปเรื่อยนะครับ ข้างๆก็จะมี ต้นไผ่นะครับ เต็มเลยนะครับ ต้นไผ่นะครับ
อันนี้พอเราออกจากที่จุดที่พักนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยนะครับ ขึ้นบันไดไปเรื่อยนะครับ แต่ก็จะมอง ครับ ก็จะมี จุดไว้พักสำหรับนักท่องเที่ยว
เสร็จแล้วนะพักลาก็สันเดอ
เวลาเดินทางมานะครับ
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ
อันนี้ก็ผมก็จะมองเห็นตรงถ้ำแล้วนะครับ
ใกล้ถึงบนถ้ำแล้ว
ข้างหน้าจะเป็นภูเขานะครับ ก็อีกไม่ไกลนะครับ รู้สึกว่าจะมองเห็นเป็น องค์พระพุทธรูปนะครับ ตรงทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ
เลยอลังการมากครับ
แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงนะครับก็น่าจากนี้ไปก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยขั้นนะครับ
จะขึ้นถึงตรงนี้ เล่นเอาเหนื่อยเลย
เดินไป แต่ก็เหนื่อยนะครับ แต่ก็ ทนนิดนึงนะครับ เพื่อเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ดูชมกันนะครับ
ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าปากทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ เป็นหน้าถ้ำนะครับ บอกเลยสวยงามมากครับอลังการมาก
แล้วเราก็มาถึงปากทางเข้าถ้ำนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายกฎระเบียบ ข้อห้ามการเข้าไปชมภายในถ้ำนะครับ ห้ามทำลายธรรมชาตินะครับ เช่นห้ามขีดหรือเขียน ฝาผนังถ้ำนะครับ ใครขึ้นมาเที่ยวนะครับ ก็ฝากอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นกฎระเบียบ ตรงนี้ก็จะมีพระ ประธานนะครับพระพุทธรูปนะครับ เข้ามาเราก็มาสักการะก่อนนะครับ เราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับ